เมื่อวานนี้ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษ สำนักข่าวอิสรา แหล่งข่าวในที่ประชุม กรรมการคดีพิเศษเปิดเผยกับอิสราว่าเลขากฤษฎีกา เป็นคนแย้งว่า DSI ไม่มีอำนาจทำคดีนี้ เพราะเป็นอำนาจเฉพาะของกกต.ในฐานะองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ แหล่งข่าวระบุว่าเลขากฤษฎีกาก็คือคุณประกรณ์นิลประพันธ์ ถึงขนาดบอกว่า ถ้าลงมติรับ อาจจะถูกดำเนินคดีกระบวนกฎหมายอาญามาตรา 157 แต่ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิบางรายเห็นว่าคดีอาญา DSI มีอำนาจในส่วนคดีอาญา
ที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยตรงอะค่ะ
อ้าวทบทวนอีกทีหนึ่ง ตกลงเป็นเลขากฤษฎีกาตั้งประเด็นขึ้นมาน้องไบรท์
เป็นแหล่งข่าวนะคะ แหล่งข่าวในที่ประชุมค่ะที่เปิดเผยกับสำนักข่าวอิสรา
ว่า
ว่าคุณปกรณ์นิลประพันธ์เลขากฤษฎีกาเนี่ยอภิปรายให้เหตุผลในแง่ข้อกฎหมาย
อืม
ว่า DSI เนี่ยไม่ได้มีอำนาจที่จะทำคดีนี้
อืม
เพราะว่ามันเป็นอำนาจของกกต.ในฐานะองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ดังนั้นถ้ากรรมการวันนี้เนี่ยมีการลงมติรับอาจจะถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ได้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอคุณปกรณ์พูดแบบนี้ใช่ไหมคะก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิบางท่านเห็นว่าถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ย DSI มีอำนาจในส่วนนี้อยู่แล้วเป็นคดีอาญาที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยตรงDSI น่าจะมีอำนาจ
สำนักข่าวอิสระรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวต่อไปว่ากรรมการผู้ทรงวุฒิสายวิชาการอีกราย
ก็เลยเสนอว่าเลื่อนไปก่อนดีไหม
เพราะเรื่องนี้
ยังไม่เคยผ่านคณะอนุกรรมการกลั่นกรองมาก่อนเลยถึงแม้จะมีระเบียบว่าเลขาของคณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยค่ะ
อืม อืม
สามารถเสนอเรื่องนี้ได้แต่ก็ควรไปเป็นตามขั้นตอนปกติก็คือเสนอเรื่องผ่านอนุกรรมการกลั่นกรองก่อน
อืม
ในที่ประชุมเนี่ยเห็นว่าพูดกันถึงกกต.เยอะมากนะคะแต่ว่าไม่มีตัวแทนกกต.ชี้แจง
อืม อืม
ก็เลยคุยกันว่าทำหนังสือเชิญประธานกกต.มาชี้แจงด้วยดีกว่า
อืม
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องที่ DSI เนี่ยเคยส่งคดีนี้ไปให้กกต.ดำเนินการตามพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งมาตรา
อืม
49 ถึง 3 ครั้งแต่กกต.ไม่ยอมตอบ
อืม อืม
แหล่งข่าวบอกว่าเพื่อให้เกิดความรอบคอบ 1 คือไปเข้าอนุมาให้เรียบร้อยใช่ไหมคะกับ 2 ก็คือเชิญกกต.มาชี้แจง แล้วถึงค่อยเอาเข้าสู่ที่ประชุมกรรมการคดีพิเศษอีกครั้งหนึ่ง
อืม คือกกต.ยังไงนะถามไปแล้วถึง3 ครั้งใช่ไหม
เห็นบอกอะค่ะว่าคดีนี้ เคยส่งไปให้กกต.ดำเนินการแล้วตามพรป.ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งอะ มาตรา 49 ส่งไป 3 ครั้งแต่กกต.ไม่ตอบ
นี่ไง เกรงว่าจะกลายเป็นว่าเรื่องนี้จะมาตกของข้อกฎหมายว่าเป็นอำนาจกกต.กกต.ไม่ทำสักอย่างใครจะทำไม ใช่ไหม ไอ้ที่มีการร้องกันเนี่ยสวยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักคนนะ
ค่ะ
ไอ้ที่มีข้อกล่าวหากันครึกโครม อย่างประเด็นบางคน ประเด็นบางคนและประเด็นบางคน ไม่อยากเอ่ยชื่อ เนื่องจากเป็นประเด็นที่มีการสอบกันอยู่
อืม
ยังไม่มีบทสรุปเลยสักเรื่องไม่ใช่เหรอ
ยังค่ะยังนะ
มีไหม ท่านผู้ชมช่วยผมคิดสิ การได้มาซึ่งสวในกกต.ได้ดำเนินการมาบ้างหรือยัง ฮะ มีไหม แล้วถ้าเป็นอย่างที่เลขากฤษฎีกาบอก ถ้ากกต.บอก ตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรจบนะ
อืมใช่
ถ้าเอาตามเลขากฤษฎีกา
ที่บอกว่า DSI ไม่มีอำนาจทำคดีนี้เพราะว่าอำนาจเป็นของกกต.
เพราะเป็นอำนาจของกกต. กกต.องค์กรอิสระ
ค่ะ
บอกว่าอ๋อไม่มีปัญหาไม่เห็นสงสัยเลย
อืม
จบไหม
ค่ะ
ฮะ อ้าวไหนดูต่อ อันนี้ก็จะต้องรอดู อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายไหนเลยเราดูในฐานะคนที่ติดตามสังเกตการเนี่ยน้อง
อืม
มองในมุม มันก็มีข้อสงสัยในใจแต่พี่ก็มีความเชื่อเหมือนที่พี่ถามท่านปรีทวี
ค่ะ
เป็นไปได้ใช่ไหม บังเอิญเราก็มาโดยถูกต้องครบถ้วนแล้วถึงเวลา อ้าว เขาเลือกผมเอง เป็นไปได้ไหม เอาก็เป็นไปได้ถูกไหม
ค่ะ
มันมีความบังเอิญ ทำไมเหรอ นักคณิตศาสตร์ที่มีการนำคลิปมานำเสนอในที่ประชุมคณะคดีพิเศษอะ
เขาบอกงมเอาเม็ดทรายในมหาสมุทรเนี่ยยังง่ายกว่าเลยที่จะให้ผลมันออกมาแบบนี้
แต่มันก็เป็นไปได้ใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นไปได้ใช่ไหมอ่ะ อ้าว นี่เดี๋ยวทีมงานไปเตรียมเลยถ้าเราจะทำข่าวเรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปรวบรวมข้อมูลเนี่ยมาสั่งกันรายวัน ไอ้ครั้งนั้น20กลุ่ม7อันดับแรกเนี่ยเกาะกลุ่มกันกิ๊กเลย
ช่วงนั้นจะมีใบคะแนนอยู่ค่ะ
ใช่ไหม นั่นแหละ
รู้สึกท่านสวนันทนามั้งเอามาเปิดอะค่ะ
เปิดกันหมดตอนนั้นพี่ยังจำได้เรามาไล่กันทีละกลุ่มอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะเห็นคะแนนที่มันเกาะเป็นกลุ่ม
ประมาณ6บางกลุ่มอาจจะมี7ห่างมานิดหน่อย
ค่ะ
มันก็ยังมีบางกลุ่ม7 8 9มีความสูสี
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม นี่ไหน เป็นไปได้ไหมล่ะเอาบังเอิญมันมีความบังเอิญไง มันอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าบังเอิญเม็ดทรายเม็ดนั้น มันเป็นเม็ดที่มีคุณค่า ลักษณะก็คือมันคือเพชร ต่อให้มันอยู่ในมหาสมุทร ระบบนี้มันก็ทำให้ค้นหาจนเจอไง
ค่ะ
น้องหัวเราะอะไรคะ
อ๋อค่ะ
งมเพชรในมหาสมุทร
อืม
มันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม ว่าแต่ อยากได้คลิปนี้ไหม
อ๋อคลิปนักคณิตศาสตร์เหรอคะ
คงให้ไม่ได้หรอกอยู่ในสำนวนท่านผู้ชม อ่ะดูกันต่อเลย ไหน เอาจริงๆเรื่องนี้ แปลว่า คือมันจะเกิดประเด็นขึ้นมาว่า กกต.บอกว่าไม่คือไม่เลยนะ
ใช่ถ้าคือเท่ากับว่าในที่ประชุมความเห็นก็หลากหลายแหละค่ะว่า DSI มีอำนาจจะทำคดีนี้หรือไม่เพราะถ้าอย่างฟังจากท่านรัฐมนตรียุติธรรมก็ยืนยันว่า ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยมีอำนาจ ค่ะ
ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น เรามาสำรวจความคิดเห็นกันต่อเมื่อวานนี้ถามว่าอะไรนะ DSI ควรรับไปคดีพิเศษไหม ความเห็นที่ตอบผมเข้ามาตอน 6 โมงเช้าผลเป็นยังไง ขึ้นมา เอาประมาณ 98-2 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าคิดเป็นจำนวนคนเกือบ 20,000
19,244 เสียงที่บอกควรรับเป็นคดีพิเศษค่ะที่บอกไม่ควรรับเป็นคดีพิเศษคือ268 เสียงอันนี้ตัวเลขตั้งแต่ 6:30 นนะคะ
อ่ะท่านี้ ถ้าเดี๋ยวจะถามต่อไปนะ ว่า เราไม่สามารถยืนยันได้เลยว่ามันมีขบวนการอย่างที่มีการไปร้องและไปกล่าวหา ว่าเกิดกระบวนการถึงขนาดเป็นอ้างยี่และถ้าเกินกว่า5คนจะเป็นซ่องโจรยังไม่ถึง
ยังค่ะ
รวมถึงมาตรา116ประมวลกฎหมายอาญามาตรา116ทีมงานเปิดมาหน่อยอยากจะอ่าน แล้วกฎหมายฟอกเงินเนี่ยต้องไป เรายังไม่สามารถจะยืนยันได้เลยถูกไหม แต่ถ้าฟังจากรัฐมนตรียุติธรรมบอกเมื่อวานนี้ก็ไม่มีใครติดใจเนี่ย ว่าเบื้องต้นมันเป็นอย่างนั้น แต่มีประเด็นถ้าฟังจากสำนักงานอิสราอินไซต์บอกว่าเลขากฤษฎีกาค้าน
ค้านในแง่ข้อกฎหมายว่า DSI ไม่มีอำนาจทำคดีนี้อำนาจเฉพาะเป็นของกกต.ในฐานะองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีคณะกรรมการท่านไหนลงมติรับเนี่ยอาจจะถูกดำเนินคดีมาตรา157ได้
ปัญหาก็คือว่า กกต.ไม่สงสัยไง ถ้าเกิดไม่ให้ทำต่อแปลว่ากกต.ไม่สงสัย กกต.เชื่อในทฤษฎีหนึ่งเม็ดทรายที่มันคือเพชรในมหาสมุทร ยุติเรื่อง หรือเดี๋ยวกกต.ทำเองก็ไม่ได้อีก เพราะกกต.สมมติจะทำ กกต.ไม่มีอำนาจที่จะไปทำกฎหมายอาญาไง กกต.ทำได้เฉพาะประเด็นเรื่องพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวถูกไหม
ค่ะ
และอีกกฎหมายนึงก็คือถ้าเกิดทำให้เกิดผลที่มีปัญหาต้องถอนออกไปกกต.มีอำนาจที่จะเรียกเงินค่าจัดการเลือกเนี่ย 1,500 กว่าล้านเนี่ย
อืม
อันนี้เนี่ยคืออำนาจตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกกต.กกต.จะไปดำเนินคดีเองเรื่องอ้างยี่116ฟอกเงินเนี่ยไม่ได้
อืม
อ้าวแล้วยังไง มันจะไปจบยังไงเหรอเนี่ย มีโอกาสถามคุณแสวงดีกว่า ดีไหม จะได้เย้ยกันด้วย ห่าง34แต้มมาคุณแสวง
<laughs> ฟุตบอล
เพราะอะไรน้องรู้ใช่ไหม
ลิเวอร์พูล
เลขาแสวงเนี่ยแมนยู
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีโอกาสได้คุยเมื่อไหร่ก่อน ไหน ท่านผู้ชมคิดว่า เรื่องสวที่ได้ผลออกมาเป็นอย่างนี้ น่าสงสัยไหม
อืม
น่าสงสัยเพียงพอที่จะตั้งเรื่องสอบไหม
อืม
กกต.ควรจะตั้งเรื่องไหม
อืม
อ้าว ท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้สำคัญแต่เขาตั้งแล้วนี่ ถึงให้ DSI เข้ามาร่วมไง กับตำรวจแล้วมันถึงไหน เพราะเมื่อวานนี้ฟังจากคุณภูมิธรรมก็บอก ถามว่ากกต.ทำถึงไหนก็ไม่มีคำตอบ
อืม
ใช่ไหม อ้าว มา ประมวลกฎหมายอาญาน้อง116คืออะไรรู้ไหม116ประมวลกฎหมายอาญามาตรา116ที่มีการไปร้องเอาไว้เนี่ย ผู้ใด กระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่การกระทำภายใต้ความมุ่งหมายของแห่งรัฐธรรมนูญ หรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต 1. เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดินหรือรัฐบาล โดยใช้กำลังข่มขืนใจหรือใช้กำลังประทุษร้าย 2.
เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร
3
เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7 ปี
นี่ไงสวถึงโกรธไงสวถึงโกรธดูข้อหาเถอะ116
ค่ะ
นี่ยังไม่นับอ้างยี่หรือซ่องโจรนะ โอ้โห มองในมุมของท่านสวมีความเจ็บปวดนะ
ท่านบอกดูหมิ่น
ใช่ไหม เดี๋ยวได้ข่าวเนี่ยฟังจากอิสราเมื่อวาน มติจริงๆของบอร์ดนะเอามาหรือยัง
มี6ข้อ
มติจริงๆของวิปวุฒิสภา
มี6ข้อ
จะไปแจ้งความดำเนินคดีด้วย
ค่ะ
นี่ถูกไหม
ค่ะคือเป็นจากสำนักข่าวอิสราเพราะว่าเมื่อวันที่ท่านแถลงกันนะท่านพูดน้อยๆถามก็ท่านก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าก็มีรายงานออกมาว่ามี6ข้อแล้วก็1ในข้อ1ใน6ก็คือแจ้งความนั่นแหละค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชมไหนไปถึงไหนแล้ว อันนี้ต้องรอดูเราต้องให้ความเป็นธรรมอย่าเพิ่งไปยืนยันเพียงแต่ว่ากระบวนการมันอาจจะมาติดข้อกฎหมายไหมอย่างที่บอกเนี่ยนะ อ้าว นี่ มติก็คือวิปวุฒิสภา อิสราบอกเมื่อวานนี้ว่าจริงๆแล้ววันนั้นที่ประชุมกันแถลงน้อยๆเนี่ย มีมติให้ดำเนินคดีกับรัฐมนตรียุติธรรม ถ้ากรรมการพิเศษมีมติรับคดีฮั้วเลือกสว ให้ดำเนินคดีในข้อหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูซิ
คดี เดี๋ยวนะคะดำเนินคดี ตามประมวลกฎหมายอาญาเช่นมาตรา 116 กล่าวคือรัฐมนตรีอธิบดี DSI และคณะกรรมการคดีพิเศษเป็นผู้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดิน
116ย้อนสอนเหรอ
ใช่หรือเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่อง
นี่ ใช้มาตราเดียวกันเนี่ย
ก็คือรัฐมนตรีอธิบดี DSI คณะกรรมการคดีพิเศษเป็นผู้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดินหรือทำให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่อง อันนี้มาตราหนึ่งนะคะที่จะไปแจ้งความอีกมาตราหนึ่งคือ157เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตรงเป๊ะกับเลขากฤษฎีกา
ค่ะว่า 157
ขณะที่ นี่116ฝ่ายไหนจะ116โปรดติดตามอย่างกระชั้นชิด นี่พี่คิดถึงหนังเลย เตือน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 เพลงอะไรคุ้นๆไหม
มีดาร์ธเวเดอร์ Star Wars
อุ้ยตายไม่น่ายกตัวอย่างเลย อ้าว พอสมควรแล้วไม่น่ายกตัวอย่าง หมายถึงเป็นการต่อสู้กันของสงครามจักรวาล ผมไม่ได้ยกว่าใครเป็นฝ่ายไหนยังไง น้องรู้จักสงครามแห่งจักรวาลไหม
ค่ะ
ขณะนี้ กระทรวงยุติธรรมเนี่ยอยู่กับฝ่ายบริหาร
ค่ะ
ขณะที่สวคือฝ่ายนิติบัญญัติ แม้จะมีเสียงครหาว่าสีน้ำเงินที่เป็นหัวใจเดียวกันกับพรรคภูมิใจไทยใครเป็นคนพูด
คุณไอติมพริษฐ์
ขณะเดียวกันมันคือสงครามแห่งจักรวาล วอ นึกออกนะ เป็นยังไง
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
เปิดวอ
โอ้โห เดี๋ยวติดตามกันดูเปิดวอกันแล้วน้องเรียกว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเหรอ
เปิดแล้ว
ฮะ
หรือเปล่าคะ
เราไม่ได้ยืนแต่ว่าใครเป็นฝ่ายไหนนะ ใครจะเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์ไหม ใครจะเป็นดาร์ธเวเดอร์และความจริงที่อยู่เบื้องหลังคือ ดาร์ธเวเดอร์คือใคร ภาคที่หนึ่ง ภาคที่สอง Empire Strikes Back
นี่
ภาคต่อมาอะไรนะ Return of Jedi อะไรอย่างเงี้ย
โอ้พี่ยุทธจำแม่น
จินตนาการเลยทันที
ค่ะ
สววโอ้ย Star Wars
<laughs>
โปรดติดตามอย่างใกล้ชิด